ไปต่อกันที่การรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ เพิ่นได้เตรียมเปิดเดินรถสายใต้นะคะ หลังจากเส้นทางได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมจากอุทกภัยเนี่ยแหละค่ะ เพิ่นสิเปิดใช้ 12 ธันวาคมนี้ค่ะ ฝ่ายการช่างโยธาการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ เพิ่นได้แจ้งนะคะ ถึงความคืบหน้าการซ่อมแซมเส้นทางรถไฟสายใต้ที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมค่ะ ล่าสุดตอนนี้นะคะ สามารถปรับปรุงเส้นทางรถไฟที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัย ระหว่างสถานีเทพากับสถานีปัตตานีค่ะ แล้วก็ระหว่างสถานีตาเซะกับสถานียะลา แล้วเสร็จในวันที่ 11 ธันวาคมนี้ค่ะ
โดยขบวนรถทุกขบวนค่ะ ก็สิสามารถเดินทางถึงปลายทาง และออกจากต้นทางได้ตามปกติ ขบวนรถด่วนพิเศษ รถเร็ว ออกต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ วันที่ 11 ธันวาคม 2567 และก็เดินทางถึงปลายทางสถานียะลา และสถานีสุไหงโกลกเนาะค่ะ ในวันที่ 12 ธันวาคม 2567 นี้ค่ะ
ค่ะ เน้นย้ำแล้วมีความปลอดภัยแน่นอนแล้วเนาะค่ะ
ค่ะ